สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกลับสวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ คนที่ใช้คำพูดยุยงให้คนอื่นเข้าใจผิดคุณกรรมที่เขาจะได้รับนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ พลังงานของคุณ <coughs> รอฟังคำทำนายแล้วก็ กำลังอยู่ในช่วงที่พักผ่อนหรืออยู่ในช่วงที่ ทำอะไรหลายๆอย่างให้กับคนในครอบครัวอย่างเช่นอาจจะ ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่หรือทำหน้าที่ลูกทำหน้าที่ภรรยาพาลูกไปเที่ยวพาลูกไป พาคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวไปพักผ่อนนะคะในช่วงนี้แต่ก็มีเรื่องที่ทำให้คุณกังวลมีเรื่องที่ทำให้คุณคิดมากในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ โดน โดนคำพูดหรือได้ยินคำพูด ของคนที่ไม่หวังดีมาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่อยากจะเป็นอิสระอยากจะทำอะไรไม่คิดอะไรอยากจะอยู่กับครอบครัวอย่างสงบสุขแต่ว่าก็ยังหนีไม่พ้นเสียงหรือคำพูดที่คุณนะคะได้ยินได้สื่อสารนะคะ โอ้โหทุก อุตส่าห์ <coughs> อุตส่าห์หนีไปปีกวิเวกแล้วอุตส่าห์ ไปพักผ่อนแล้วอุตส่าห์อยู่เงียบๆแล้วก็ยังมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องได้ยินต้องคิดมากนะคะทำให้คุณรู้สึกโอ้โหไม่สบายใจเลยทั้งที่ก็เป็นช่วงพักผ่อนของคุณกับคนในครอบครัวนะคะเป็นช่วงที่ให้เวลากับคนในครอบครัวแต่ก็ไม่พ้นเสียงที่เข้ามากระทบให้คุณได้ยินนะคะ คุณช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ ผ่อนคลายอิสระแต่ก็มีเรื่องให้คุณคิดมาก ยังหนีไม่พ้นกับคำว่าทุกข์ความเจ็บปวดกับเรื่อง การเอาชนะ เรื่องหน้าที่การงานเรื่องผู้คน โอ้โห นึกว่าเรื่องนี้จบไปแล้วหรือคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณทำให้คุณคิดมากทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคกับชีวิตช่วงนี้ทำให้คุณนะคะ อยากจะปลีกวิเวกไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ต้องมารับรู้รับเห็นได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่คุณนะคะไม่ได้กระทำหรือคุณไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เบื่อหน่ายที่สุดสำหรับคุณช่วงนี้คุณคิดว่าช่วงนี้คุณตัดจบคุณจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณไปตายเอาดาบหน้าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดคุณไม่สนไม่แคร์โลกแล้วทุกวันนี้คือขอเป็นอิสระไม่คิดอะไรขอใช้ความคิดตัวเองอยู่กับตัวเองทบทวนตัวเองอยู่แบบเงียบๆนิ่งๆสันโดษไม่ยุ่งวุ่นวายขอเป็น The Hermit ขออยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีรักในสิ่งที่ตัวเองเป็นรักในสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยแหละค่ะคือพลังงานของคุณคือทิ้งทุกอย่างที่เป็นสิบดาบ ขอจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างขอจบเรื่องราวที่ทำให้คุณนะคะทุกข์มานานเหลือเกินกับคนที่เจ้าเล่ห์ชอบเอาเปรียบชอบทำให้ชีวิตของคุณน่ะ รู้สึกเหมือนต้องโดนมนต์สะกดรู้รู้สึกเหมือนต้องโดนคำสาปแช่งทั้งที่คุณนะคะก็พยายามที่จะทำดีที่สุดแล้วนี่คือคุณได้ตัดจบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะต่อให้เดินไปข้างหน้าอะไรมันจะเสี่ยงกับอะไรก็ช่างไม่สนแล้วตอนนี้ขออย่างเดียวออกจากความเจ้าเล่ห์ของบุคคลที่อยู่รอบข้างคนของคนที่คอยจะเอาเปรียบคอยจะไม่ ให้ความช่วยเหลือยังไม่ว่ายังใช้คำพูดยุยงยุยงกับคุณอย่างนี้นะคะใช้คำพูดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีที่ว่าร้ายให้ร้ายคุณนะคะคือคุณปิดหูปิดตาปิดทุกสิ่งทุกอย่างขอไปทบทวนขอไปอยู่นิ่งๆเงียบๆขอไปแบบชนิดแบบว่าโอ้โห เอาความเจ็บปวดนี่แหละค่ะไปนอนนิ่งๆไม่สนโลกอะไรแล้วแล้วขอไปทบทวนไปอยู่ในสถานที่เป็นธรรมชาติหรือสิ่งที่คุณรักดีกว่านี่คือพลังงานของคุณนะคะแล้วเรามาเข้าตามหัวข้อเลยนะคะ คนที่ ใช้คำพูดยุยง ทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันค่ะ โอ้เขามั่นใจมากโอ้ยขึ้นจริงๆด้วยแม่หมอนี่เคารพไพ่แม่หมอจริงๆค่ะสุดยอดจริงๆเลยเพื่อนๆถามอะไรนี่ ตอบแบบ โอ้แสดงว่าพลังงานนี้สุดยอดเลย หล่นเป็นขบวนเลย โอ้โห my god โอ้ยทำไมสุดยอด ไม่อยากเชื่อเลยว่าพลังงานไพ่จะ โอ้โห มาค่ะ ตามหัวข้อเลยนะคะ คนที่ใช้คำพูดยุยงนะคะทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ กรรมที่เขาจะได้รับนะคะ พลังงานของเขานะคะ เป็นพลังงานที่เขามั่นใจมากว่าเขาเป็นคนดี เขามั่นใจมากว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำนะคะ เขามีสิ่งศักดิ์ปกปักรักษา เขามีของดีช่วยให้เขานะคะ ไม่ติดเวรติดกรรมกับใคร เขาจะเป็นคนเจ้าเล่ห์ คือเขาไม่เห็นด้านที่เขาต้องใช้ความเจ้าเล่ห์นะคะทำร้ายคนอื่น เขามองแต่ว่าเขามีสิ่งที่ดีๆคอยปกปักรักษาเขา เขามีสิ่งที่คาถาหรือสิ่งที่เขานะคะพกติดตัวหรืออาจจะเป็นเรื่องเครื่องรางของขลัง โอ้โห ไม่มีใครทำอะไรเขาได้แน่นอน นี่คือความมั่นใจของเขานะคะ แต่คุณรู้ไหมคะไพ่พลังงานของเขาขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ใช่ในอดีตเขาอาจจะโอ้โหได้รับชัยชนะ เขาสามารถทำให้คุณนะคะ จบกับชีวิตพังกับชีวิตพังกับครอบครัวด้วยคำพูดที่เขานะคะ อาจจะทั้งใส่ร้ายทั้งทำทุกวิถีทางนะคะ ไม่ได้เลยด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลคือใช้คำพูดใช้คำสาปแช่งทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งพังทำให้ชีวิตของคนหนึ่งนะคะ ต้องไปเจอกับ ชะตากรรมที่เรียกว่าทุกทุกทั้งหน้าที่การงานทุกทั้งชีวิตประจำวันทำให้เขาเดือดร้อนนะคะ โดยที่เขามั่นใจมากว่าสิ่งที่เขาทำเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเขาเป็นคนดีไม่มีอะไรทำเขาได้หรอก ต่อให้เขาจะเป็นอย่างนี้ เขาไม่เชื่อเรื่องเวรกรรม แต่เขาก็มีเครื่องรางของขลัง เขาก็มีคาถาเพื่อที่จะออยู่รอดปลอดภัย คือโอ้โห เขามั่นใจมาก แต่คุณรู้ไหมพลังงานของเขา ตอนนี้วินาทีนี้เลยล่ะค่ะ เขาไม่พบกับความสงบสุขเลยค่ะ สิ่งที่เขาว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เขาว่าเขามีสิ่ง สิ่งดีของดีช่วยปกป้องให้เขานะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากเวรกรรมที่เขากระทำไม่ได้ผลค่ะ ไม่ได้ผลเลย ตอนนี้เขากำลังตกชะตากรรมเดียวกับคุณค่ะ หนักกว่าคุณด้วยค่ะ ตอนนี้เขาได้รับสิบดาบอยู่ค่ะ ตอนนี้เลยเขาได้รับสิบดาบ เขาไม่ได้รับความสงบสุข ดูภายนอกค่ะอาจจะเป็นคนนิ่งๆ ขรึมๆ นิ่งๆ ธรรมะธรรมโม แต่ตอนนี้สิบดาบเลยค่ะ ชีวิตเขากำลังตกในผลกรรมสิ่งที่เขากระทำเหมือนกันกับคุณเลยค่ะ หนักกว่าคุณอีกค่ะ สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขามั่นใจว่าเขามีสิ่งที่ดีๆคอยปกป้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคนดีนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ยุแยงให้คนอื่นเขาทะเลาะกัน ถ้าเราคิดว่าโอ้โหเราก็ทำบุญเหมือนกัน เราก็อยู่เข้าไปปฏิบัติธรรมทำบุญทำบุญเยอะด้วย แต่สิ่งนี้คุณทำบุญแต่คุณไม่ขัดเกลาจิตภายในนะคะ เขาไม่ได้ขัดเกลา จิตใจภายในของเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเขามั่นใจเกินไปค่ะมั่นใจจนชนิดแบบว่าโอ้โหเขาจะทำอะไรก็ได้เขาไม่กลัวบาปกรรมเขาไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เขาก็เลยตกเป็นชะตากรรมแบบนี้เลยค่ะกลายเป็นผู้กระทำที่ทำยังไงกับคุณเขาก็จะได้รับกลับคืนค่ะตอนนี้นะคะเขาคิดว่าปัญหาที่เขาทำให้กับคุณตอนนี้เขาตก สถานการณ์แบบนี้ค่ะเขาหาความสงบสุขไม่ได้ตอนนี้เขาพึ่งพระธรรมอย่างมากพึ่งพระธรรมต้องการที่จะทำบุญต่อให้เขาเข้าไปทำบุญเยอะแยะมากมายค่ะถ้าเขายังไม่เปลี่ยนนิสัยคำว่ายุแยงทำให้คนอื่นทะเลาะเดือดร้อนด้วยคำพูดที่อันเป็นเท็จด้วยคำพูดที่ไม่จริงเป็นนิสัยดั้งเดิมของเขานะคะต่อให้เขานะคะจะถวายทั้งวัดถวายทั้งโบสถ์ถวายเงินทองเยอะขนาดไหนสิ่งนั้นก็ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้บุญก็คือบุญบาปก็คือบาปค่ะผลของการกระทำที่เขายุยงคนอื่นด้วยคำพูดทำให้คนอื่นเดือดร้อนเขาก็จะเจอวิบากกรรมด้านนั้นเช่นเดียวกันค่ะส่วนทางบุญนะคะ ถ้าเกิดเขาทำบุญปฏิบัติดีนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นอนาคตของเขาหลังจากที่เขาชดใช้ผลของการกระทำนั่นก็คือบาปกรรมหรือบุญที่ใช้คำพูดทำให้คนอื่นเดือดร้อน เขาก็เจอหนักค่ะหนักมากๆนี่แหละค่ะท่านที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าคนเรานะคะอย่าคิดนะคะว่าตัวเองน่ะโอ้โหเก่งมากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรดีหลายๆอย่างแล้วไปใช้คำพูดข่มเหงคนอื่นข่มเหงคนที่เขานะคะหมั่นไส้หรือไม่ชอบหรือเด่นกว่าหรือมีอะไรดีกว่าก็คิดว่าตัวเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำอย่างนี้ผิดนะคะผิดไม่งั้นไม่เหมือนมนุษย์เราทุกวันนี้ละค่ะเขาจะมีกฎหมายมาช่วยผู้คนทำไมเขาจะมีศาลเพื่อช่วยปกป้องช่วยไกล่เกลี่ยคนที่ทำผิดและทำถูกได้อย่างไรคะเหมือนกันกับโลกจิตวิญญาณนะคะโลกแห่งจิตวิญญาณนะคะก็เหมือนกันคุณทำอย่างไรคุณก็จะได้รับแบบนั้นเขาทำแบบไหนเขาก็จะได้รับแบบนั้นเขาใช้คำพูดไปทำให้ครอบครัวของคุณทำให้หน้าที่ของคุณต้องจบต้องพังต้องมีความเจ็บปวดนะคะคุณเจอหนักนะคะ คำพูดของเขาทำให้คุณหนักมากๆทั้งครอบครัววุ่นวายไปหมดทั้งหน้าที่การงานสิ่งที่คุณควรจะได้เป็นของคุณก็ถูกเขานะคะใช้คำพูดยุยงให้คุณต้องสูญเสียหรือเขาอาจจะใช้มนต์ดำเขาอาจจะใช้วิธีที่แบบเหนือธรรมชาติทำให้ชีวิตของคุณต้องพังนะคะพังหลุดทำให้คุณต้องหลุดจากโอกาสดีๆของคุณนะคะ สิ่งนี้เขามั่นใจนะคะว่าเขาทำแล้วด้วยความสะใจหรือด้วยสิ่งที่ <coughs> อยากจะทำให้ชีวิตคุณพัง เขามั่นใจมากว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาทำดีเขาเป็นคนดีไม่มีอะไรที่จะมาทำไปแล้วผลกรรมจะย้อนกลับมาเขาคิดผิดมากๆค่ะเขาคิดผิดมหันต์ยิ่งเขารู้ว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเขารู้ว่าเขากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เขาไปทำสิ่งเนี้ยด้วยการที่ยุยงทำให้ชีวิตคนอื่นพังหรือทำมนต์ดำของดำใส่คนอื่นเนี่ยย้อนกลับหาเขาเป็นเท่าทวีคูณแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านยังไม่เข้าข้างเลยค่ะเมื่อเขาเจอนะคะเขาเจอหนักชนิดแบบว่า ทุกอย่างเลยค่ะ เหมือนคนที่รู้กฎหมายแล้วทำผิดเสียเองนั่นแหละค่ะ จะหนักกว่าคนที่ไม่รู้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาเจอหนักมากๆค่ะ แล้วอนาคตของเขานะคะ สิ่งที่เขาอยากจะได้โชคลาภการเริ่มต้นใหม่ คนรักคู่ครองดีๆนะคะ ความเข้มแข็งสิ่งนี้เขาพลาดหมดค่ะ สิ่งไหนที่เขาอยากให้คุณพลาดเขาก็พลาดเช่นกันค่ะ พลาดชนิดแบบว่าเขาจะโดนคนประนามด้วยนะคะ เวรกรรมที่เขาจะได้รับ เขาจะโดนคนประนาม เขาจะโดนคนแย่งเอาผลงาน เขาจะโดนคนแย่งเอาสิ่งที่เขามี แม้แต่เจ้ากรรมนายเวรของเขาค่ะ ก็เลยจ้องมองทรัพย์สินเงินทองที่เขามี เพื่อที่จะอะไรรู้ไหม เพื่อที่จะเข้ามาดึงดูดทรัพย์สินของเขาที่เขามีนั่นแหละค่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ปกป้องเขาแล้วนะคะ สิ่งที่เขาทำเขารู้แต่เขาเอาไปปฏิบัติ เขาเอาไปทำไม่ดีนะคะ แล้วทรัพย์สินของเขาก็โดน เจ้ากรรมนายเวรค่ะกำลังจะเล่นงานเขาไม่งั้น <coughs> จะเล่นงานด้วยวิธีไหนไหนล่ะคะกรรมใช่ไหมเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะทำให้สูญเสียเงินเดินทางไปไหนมาไหนเกิดอุบัติเหตุเจอเจออะไรที่เกี่ยวกับต้องเสียทรัพย์ในสิ่งที่เขามีที่เขาสะสมที่เขามั่นใจว่าโอ๊ยเขาไม่มีวันที่จะเจอชะตาตกอับแบบนั้นเขารัดกุมทางด้านการเงินไม่มีใครที่จะมา ทำให้เขาตกทุกข์ได้ยากชีวิตเขาจะต้องไม่เป็นแบบนั้นแต่เขาคิดผิดค่ะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเขาจะประหยัดเขาจะรัดกุมเขาจะดูแลดีขนาดไหนแล้วจะต้องอยู่กับเขาเมื่อสิ่งนี้จะอยู่กับเขาได้ก็ต่อเมื่อเขามีบุญบารมีคอยปกป้องทรัพย์สินที่เขามีค่ะแต่สิ่งที่เขากระทำเขาใช้วาจาใช้ความเจ้าเล่ห์ไปยุยงแล้วสิ่งที่เขาได้มานั่นก็คือการโกงนั่นแหละค่ะโกงโกงแบบไหนโกงด้วยการยุยงยุยงเพื่อที่จะให้ได้ในสิ่งที่ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เนี่ยแหละค่ะบาปหนักน่ากลัวสุดๆได้มาเกิดแต่ความเดือดร้อนครอบครัวไม่มีความสุขคนรักเอาสิ่งนี้ไปปนเปื้อคนอื่นคนรักเอาสิ่งนี้ไปให้คนอื่นมีแต่เสียกับเสียเสียค่ะเพราะฉะนั้นถ้าพลังงานแบบนี้นะคะน่ากลัวจริงๆค่ะนี่แหละค่ะไม่ใช่ว่าคำแค่เป็นแค่คำยุแยงทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือแค่ทำแบบนี้ทำให้ชีวิตเขาพังทำไมต้องกำหนัก คำว่าสิ่งที่หนักที่สุดนะคะก็คือคำว่ายุแยงทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเล่นสิ่งที่เหนือธรรมชาตินี่แหละค่ะบาปหนักสุดๆเพราะอะไรเพราะสิ่งนี้ทำด้วยความตั้งใจสิ่งนี้ทำด้วยความสะใจสิ่งนี้ทำด้วยความอาฆาตแค้นที่เกิดจากใช้จิตวิญญาณใช้คิดไต่ตองจากจิตวิญญาณแล้วแล้วทำร้ายบุคคลอื่นซึ่งไม่มีหลักฐานแต่เป็นแค่คำพูดไงคะหนักสุดๆเลยค่ะนี่แหละค่ะโอ้โหเพราะฉะนั้นนะคะน่ากลัวค่ะน่ากลัวมากพลังของเขาค่ะ โอ้ย คำพูดเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นคิดดีพูดดีค่ะคิดดีพูดดีอย่าคิดว่าคำพูดแค่นี้เรามีสิ่งศักดิ์ท่านจะดูแลเราไม่นะคะไม่เป็นแบบนั้นแล้วเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกจะเตือนอะไรกับคุณนะคะ ความกล้าหาญ เส้นทาง แสงสว่าง The Sun โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณนะคะ <coughs> ไม่ว่าคุณจะเจออะไรกับชีวิตของคุณในช่วงนี้ ไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญอะไร เผชิญทั้งคำพูดหรือผู้คนที่ หรือคนที่เขาไม่หวังดีกับคุณทำให้คุณนะคะ ต้องอาจจะมีบ้างที่ท้อที่เดินผิดทาง อาจจะมีบ้างที่ท้อที่ไม่มีกำลังใจที่จะทำความดีแล้วท่านบอกว่าจงกล้าหาญ จงหนักแน่น จงวิ่งต่อไปค่ะ คุณเป็นคนที่กล้าหาญมาก คุณเป็นคนที่สู้มาก เพราะฉะนั้นอย่ามาท้อเพราะคำของคนที่ไม่เจตนาดี ไม่หวังดี <coughs> อย่าเอาสิ่งนี้มาทำให้ชีวิตคุณพัง โอกาสดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้า <coughs> แสงสว่าง ความสงบสุข ความร่ำรวย ความมั่งมีรอคุณอยู่ข้างหน้า ขอให้คุณสู้ ขอให้คุณฟันฝ่าไปให้ได้ บนโลกนี้ไม่มีใครไม่ต่อสู้ ต่อสู้ตัวด้วยตนเอง ต่อสู้ด้วย ต่อสู้ทางด้านอารมณ์ ต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับคนที่เขาไม่หวังดี ต่อสู้กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้นคำว่าต่อสู้เมื่อเรารู้เราปลงเราเข้าใจ เราจะหลุดพ้นจากจุดนี้ค่ะ เพราะสิ่งนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้เรานะคะ ได้มีความเข้มแข็ง ได้มีความที่แบบว่าตื่นรู้ ได้เข้าใจชีวิต ได้เข้าใจสัจธรรม เพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวค่ะ คำพูดผลของการกระทำสิ่งที่ไม่ดี ทุกคนค่ะ ล้วนแล้วแต่ได้รับผลของการกระทำทั้งนั้น ทุกอย่างมีสองด้าน เพราะฉะนั้นท่านอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเจออะไร สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ คุณจงหนักแน่น คุณจงมีเป้าหมาย คุณจงกล้าที่จะเดินต่อไป อย่าได้มองซ้ายมองขวา อย่าได้ฟังซ้ายฟังขวา จงหนักแน่นในตัวเอง จงหนักแน่นในความคิดตัวเอง จงหนักแน่นในเป้าหมายของตัวเองแล้วที่สำคัญ จงซื่อสัตย์กับตัวเอง และที่สำคัญนะคะ อย่าเบียดเบียนทั้งตัวเองและตัวเขาค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะปลอดภัย ศีลธรรมสัจจะจะทำให้คุณนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย ต่อให้เขาจะยุยง ต่อให้เขาจะมีพวกเยอะ ต่อให้เขาจะทำอย่างไร คำว่าความดีค่ะ ล้มกี่ครั้งก็ลุกได้ ล้มร้อยครั้งก็ลุกได้ จะไม่เหมือนคนที่ยุยงคนอื่น ทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูดด้วยกลเจ้าเล่ห์สารพัด เขาล้มครั้งเดียวชีวิตเขาพังไปตลอดชีวิต กลัวจะฟื้นได้อาจจะสายเกินไป เพราะฉะนั้นคุณจงภูมิใจในตัวคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นคนดีนะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเอง อยู่ในศีลธรรมนะคะ คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย เขาเข้ามาเพียงแค่เป็นบทเรียนให้คุณ เขาเข้ามาเพียงแค่ให้คุณได้เห็นตัวเองด้านหนึ่ง ซึ่งด้านนี้นะคะ มีทุกคนเพียงแต่ว่าเรามักจะมองแต่ด้านดีของตัวเองไงคะ มองแต่มองแต่ด้าน ด้านที่เราถูกกระทำมองแต่ด้านที่เรานะคะมีคำถามกับตัวเองก็เลยจะต้องเจอบทที่มีตัวตนแล้วเข้ามาทำให้คุณเห็นว่าคนประเภทนี้ก็มีจริงๆนะคะ <laughs> แล้วคุณจะได้ได้รู้ว่าที่มีคำถามว่าเชื่ออะไรคนแบบนี้ก็มีจริงๆด้วยเหรอนี่แหละค่ะเป็นคำถามที่แบบว่ามีด้วยเหรอคนแบบนี้นี่แหละค่ะท่านอยากให้คุณรู้ว่า บนโลกมนุษย์มนุษย์เนี่ยแหละค่ะมีอะไรอีกเยอะเลยค่ะที่คุณต้องเรียนรู้ที่คุณต้องเจอค่ะเพราะฉะนั้นคำพูดคนยุแยงคนที่อยากไม่อยากให้เราได้ดี ก็มีเหมือนกันค่ะต่างคนต่างวาระต่างคนต่างเรียนรู้ต่างคนต่างเจอนะคะเพราะฉะนั้นอย่าได้ท้ออย่าได้กลัวอย่าได้สนคำพูดที่ไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้น คุณเข้มแข็งคุณเดินต่อไปค่ะเมื่อไหร่ที่คุณเหนื่อยคุณหยุดพักค่ะแต่คุณไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้าง ถ้าเขาจะเอาสิ่งที่ไม่ดีมาให้คุณนะคะเพราะวันข้างหน้ามีสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่อีกเยอะค่ะนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณนะคะ <coughs> หัวข้อนี้จบแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะสติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุดเป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแม่หมอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้แม่หมอนะคะและที่สำคัญนะคะแม่หมอขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ